<coughs> วันเพ็ญเดือน12น้ำระนองเต็มตลิ่ง โอ้ย โอ้ยเพี้ยนมากไม่ไหวเอ้ย วันนี้นี่มันวันลอยกระทงนี่นา แน่นอนเราก็ต้องมาลอยกระทงกันสิ ใช่ใช่เลยแล้วมันก็ นี่นะ ในยุคโควิดแบบนี้ มันจะไปลอยกระทงข้างนอกมันก็เสี่ยงนะเนี่ย แล้วนี่เราก็อยู่กันใน ที่ที่เขาจัดงานลอยกระทงซะด้วย ที่นี่ชื่ออะไรนะหมู่8ใช่ หมู่8นี่เขามีจัดงานลอยกระทงกันด้วยนะเนี่ยดีจริงๆเลยลอยกระทงออนไลน์เนี่ย 4.0 ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดสุดยอด ยอดเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างในงานลอยกระทงของที่นี่Let's go โอ้มีไฟเหมือนงานวัดเลยเนี่ยนั่นเห็นเวทีแล้วลอยกระทงเฟสติวัลโอ้สุดยอด จะมีการแสดงด้วยใช่ไหมเนี่ยมีคนกำลัง รำวงอยู่ด้านบนเวที สุดยอดไปเลย นี่ โหเวทีใหญ่โตอ่ะใช้ได้เลยใช้ได้เลยมีเก้าอี้ให้นั่งดูด้วย โอ้ ที่นี่มันเก๋จริงๆเลยรู้สึกเหมือนอยู่ประเทศไทยจริงๆแหม ยิ่งใหญ่อลังการมาก ชอบชอบชอบ ดูเหมือนจะมีเพื่อนๆตามมาลอยด้วยนะเนี่ยโอ้ โอเคโอเค เนี่ยวันลอยกระทงก็ต้องลอยกระทงแหละเนาะทุกคน ฮ่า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 ทักทายหน่อยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เป็นไงบ้างมาลอยกระทงกันเหรอเนี่ยเราก็มาลอยกระทงเหมือนกัน แหม โอเคเดี๋ยวไปซื้อกระทงกันดีกว่าได้ข่าวว่าร้านเนี่ยอยู่แถวนี้นะ แต่ โอ้นี่ ไงกระทงที่เขาขายว่าแต่อยู่แถวไหนแล้วเนี่ยกระทง เขาบอกว่าร้านค้าอยู่แถวนี้นะแต่หาไม่เจอเดี๋ยวเข้าไปทางนี้ดิอันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยใช่ด้วยร้านค้านี่ไงร้านค้า เจอแล้วโอ้อย่าบังอย่าบัง นี่ซื้อกระทงหน่อยราคา55 บาทใช่ไหม ใช่55 บาทซื้อเลย อ้าว กด นี่จ้า เรียบร้อยโอ้ยร้านคับแคบจังเลยพ่อค้าขยายร้านได้แล้วนะวันนี้คนน่าจะมาซื้อเยอะน่าจะได้ตังค์เยอะ นี่เราได้กระทงมาแล้วไปกัน นี่สวย สวยมากเลยเป็นดอกไม้สีส้ม ว้าวสุดยอด นี่พวกเธอซื้อกระทงมาหรือยังเนี่ย แล้วเราจะไปลอยแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ รีบลอยรีบกลับเดี๋ยวนะทางลงไปตรงที่ลอยมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะหาทางลงก่อน ทางลงมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจออ่ะโอ้ยนั่นมีคนลอยอยู่พอดีโอ้นี่เอาลงอย่างนี้เลยแล้วกันปีนข้ามไปแหม โอ้เจอแล้วเจอแล้ว นี่เขาบอกให้ขอพรก่อนได้เลย ขอว่าอะไรดีนะ โอ้ เอาเป็นว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็ขอให้โควิดหมดไวๆเลยสาธุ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  โอเคมาลอย ปึ๊บไปแล้วโอ้นั่นกระทงของเราไปแล้วบายบายเจ้ากระทงเดี๋ยวเฮ้ย นั่นใครเนี่ย คนเก็บกระทงเหรอ เก็บตังค์ในกระทงแน่ๆ <laughs> รีบมากเร็วมากมาเก็บเร็วมากโอ้ยนั่น โถ หามาตั้งนานทางลงอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยโถไม่น่าเลย แล้วจะไปทำอะไรต่อดีล่ะเนี่ย มานั่งรอดูการแสดงดีไหมแต่เหมือนการแสดงจะยังไม่เริ่มนะตอนนี้น่าจะอีกนานเลย โอ้ย หิวจังไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่าโอ้นี่ไงนี่ไงเจอร้านค้าแล้วโอ้โหร้านส้มตำร้านส้มตำโหคุณแม่ค้าตำแบบตำยับยุยี่มาก ตำสุดยอด แรงตำแบบนี้มันต้องแบบอร่อยสุดๆไปแน่ ขออ้าวโอ้ยคนเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าแม่ค้า ขอส้มตำไม่เผ็ดหน่อยช่วงนี้ปวดท้องนะกินเผ็ดไม่ไหวเอาเผ็ดน้อยนะไม่เอาเผ็ดมากเอาเผ็ดน้อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิวเยอะจังเลยเมื่อไหร่จะถึงคิวเนี่ย นี่ได้ละได้ส้มตำมาแล้ว โอ้ยคนเยอะจริงๆเลยร้านเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อนนี่ก่อนนี่เราเห็นร้านน้ำอยู่ตรงนั้น คิดว่าน่าจะเป็นร้านชานมไข่มุกนะเนี่ย เห็นไหมเห็นแก้วนี้เอาแก้วหนึ่งเลยพ่อค้าขอแก้วหนึ่ง มา จัดมาเลยเอาหวานน้อยด้วย นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเยอะจริงๆนี่ เดี๋ยว ชิมชานมไข่มุกซะหน่อยนี่ดูแก้วเบิ่มเทิมอร่อยแน่นอนหวานน้อยด้วยดีต่อสุขภาพ เลิศใช้ได้อร่อยมากยอดเยี่ยมไหนดูซิมีร้านอะไรอีกไหมนะ นี่แหละเซเว่นเหรอเฮ้ยแต่ไม่เห็นมีของเลยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย ร้านพิซซ่าโอ้ยเรากินส้มตำอิ่มแล้วอะ โอ้ยเอาไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ มีอะไรอีกไหมนะอันนี้เอ้ยนี่ร้านอะไรเนี่ย โอ้นี่มันร้านขายอุปกรณ์ตกปลาโอ้ที่นี่เขามี ตกปลาด้วยเหรอโอ้เป็นทดลองเป็นชาวประมงว่าซ่านเก๋ใช้ได้ นี่มันร้านไอศครีมสุดยอด ไหนดูสิ โอ้ยมีหลายรสเลยเนี่ยมีสตรอเบอรี่ด้วยอันนี้อะไรอะ mango เนี่ย มาม่วงอะทุกคน มาม่วงจะกินน่ะจะกินน่ะทำไมตักไม่ได้อ่ะ ทำไงดีทำไงดี นี่โอ้มีช็อกโกแลตด้วยโอ้เจ๋งอ่ะเจ๋งแต่มันตักไม่ได้ทำไงดีเนี่ย โอ้นี่ ลืมหยิบโคนปะโถ เอาโอ้อันนี้รสวานิลาเหรอเอ้ยเราชอบรสวานิลาเอารสวานิลา โอ้ยอ๋อมีคนตักอยู่แล้วเนี่ยโถโถโถไม่เอาอันอื่นแล้วกันที่ไม่มีคนตักอ่ะ ก็ตักไม่ได้อยู่ดีทำไงดีเนี่ย อ๋อลืมหยิบโคนขึ้นมาปะโถเก็บโคนไว้ในกระเป๋า นี่ได้ยังได้ยัง นี่ได้แล้วโอ้ดูเหมือนจะตักทันรสวานิลาพอดีสุดยอด เยี่ยมเลย อร่อยใช้ได้เยี่ยม แล้วก็งานลอยกระทงที่นี่สนุกมากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับแล้วเหมือนท้องฟ้าจะเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย แล้วก็คึกคักมากเลยคนเยอะมากๆเลยที่หมู่8เนี่ยนะ ดีอย่างเลยนะ เอาแหละกลับบ้านแล้วดีกว่าเย่บาย